สวัสดีครับ พี่น้องชาวอุดรธานีที่รักและเคารพทุกท่านครับ ขอบคุณหลายๆครับ ผมขอเสียงพี่น้องชาวอุดรธานี ผู้ที่ มีหัวใจรักประชาธิปไตยนะครับ ฝากฟังประชาธิปไตย ไขก็บอกว่า พี่น้องชาวอุดรธานี บ่แม่นเมืองหลวงของผู้ใดผู้หนึ่ง แต่เป็นเมืองหลวง ของคนรักประชาธิปไตยครับพี่น้อง ผมคณิสร คุลีลัง ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี พรรคประชาชนหมายเลข หมายเลข หมายเลข1ครับ เป็นผู้ใดไม่ใส่ครับพี่น้องครับ ผมบ้านอยู่ตลาดบ้านห้วยไกลจากนี้บ่ฮอด2 กิโล อยู่ถนนโพ้นพิสัยซอย1อยู่ตั้งแต่น้อยครับ เรียนหนังสือชั้นประถมอยู่โรงเรียนเทศบาล3บ้านเรา เทศบาลอุดรธานีในสมัยนั้น จบป.6 แล้วไปเรียนอยู่ม.1 ฮอดม.6 อยู่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จบม.6 แล้ว เข้ากรุงเทพครับ ไปเรียนกฎหมายอยู่มหาวิทยาลัยรามคำแหง จบกฎหมายแล้วเป็นที่ปรึกษากฎหมายเป็นทนายความอยู่กรุงเทพอยู่5 ปี ปี 2540 กลับมาอยู่อุดรอยู่บ้านห้วยนี่แหละครับ เปิดสำนักงานทนายความเป็นที่ปรึกษากฎหมายเฮ็ดธุรกิจเจ้าของ จนตำแหน่งสุดท้ายทั้งได้ทนายความ เป็นประธานสภาทนายความจังหวัดอุดรธานี2 สมัยตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2565 นี่คือด้านการเรียนการประกอบอาชีพ นอกจากนั้นผมจบปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์ อยู่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือวานิดา เคยเป็นครูเคยเป็นอาจารย์ครับ เคยเป็นอาจารย์พิเศษอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี สอนวิชากฎหมายธุรกิจ เคยเป็นอาจารย์พิเศษอยู่วิทยาลัยสันตพล สอนหลักวิชาชีพนักกฎหมาย นี่คือการเป็นครูอาจารย์ ส่วนด้านการเมืองครับพี่น้องครับ ด้านการเมืองเดินเข้าสู่การเมืองมาเหตุงานการเมืองท้องถิ่นตั้งแต่ปี 2547 สมัยแรกเป็นสมาชิกสภาเทศบาลนครอุดรธานี หรือว่าสท.เขต 2 เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีอำเภอเมืองเขต 2 ขยับขึ้นมานิดนึงและเคยเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สมัยเฮียหมูครับ ผมเป็นสท.ก็เป็นแล้วสอบจ.ก็เป็นแล้ว รองนายกอบจ.ก็เป็นแล้วพี่น้องชาวอุดรส่งผมขึ้นสู่ตำแหน่งนายกอบจ.อุดรธานีได้ปะครับ ขอบคุณหลายๆครับ นั่นคือด้านการเมืองการเหตุงาน ส่วนวัยวุฒิครับคุณวุฒิมีแล้วประสบการณ์มีแล้ววัยวุฒิ เกิด 2511 ปัจจุบันอายุ 56 ปี กำลังห่าวเด้ครับแม่ กำลังอยากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้พี่น้องชาวอุดร และที่สำคัญ ครอบครัวก็ส่งเสริมสนับสนุน ครอบครัวมีความพร้อมครับ ผมต้องขอบคุณภรรยาผมน้ำครับมือนี่นั่งอยู่ทั้งผุนครับโชว์ตัวเนี่ยได้บ่ อยู่ใส่นอนี่ครับภรรยาผม เพิ่นเลี้ยงลูกดีดี ลืมบอกตัวละแม่ เรื่องครอบครัวผมมีเมียอยู่ผู้เดียวครับ ลูกสาวมีอยู่2 คน คนใหญ่อายุ 26 ปี เมียเพิ่นเลี้ยงลูกดีครับต้องชื่นชมเพิ่น คนใหญ่จบแพทยศาสตร์บัณฑิตอยู่มหาลัยขอนแก่น ตอนนี้เป็นหมอเป็นแพทย์หญิงโรงพยาบาลศูนย์อุดรอยู่ตรงข้ามเฮานี่ละ ส่วนคนหน่อยครับ เรียนอยู่ปี 4คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล คนใหญ่เป็นหมอแล้วคนสองว่าที่หมอฟันส่วนภรรยาคนโซ่โตวังหันรับราชการ เพราะฉะนั้นครอบครัวมีความพร้อมแล้วลูกก็บ่ต้องเป็นห่วงเขาเมียเฮาบ่ต้องเป็นห่วงเขามาเหตุงานให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีอย่างเดียวครับพี่น้องครับ และผมไม่ได้โอ้อวดนะครับที่เว้าเรื่องครอบครัวให้ฟังนี่ แต่ผมอยากบอกพี่น้องว่า ผมคุยกับครอบครัวผมแล้ว ว่าผมได้รับเลือกตั้งได้รับโอกาสเป็นนายกอบจ. ครอบครัวห้ามมาเกี่ยวข้องห้ามมาข้องแวะห้ามมีตำแหน่งทางการเมืองมาอยู่กับพอบ่เอาตำแหน่งการเมืองเพราะว่าตำแหน่งทางการเมืองบ่แม่นมรดกของผู้ใดครับ ลูกก็มีหน้าที่การงานที่ดีแล้วภรรยาก็มีการงานที่ดีแล้วบ่ต้องมาถือกระเป๋าตามก้นพอ มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่คือคำปฏิญาณของผมครับพี่น้อง เว้าไปหลาย ลืมเว้านโยบายกับสิบ่ได้เด้อเนาะแม่ ขออนุญาตว่า12 ปีที่ผ่านไป พี่น้องชาวอุดรธานี คงสัมผัสได้ว่าความเจริญการพัฒนาของจังหวัดอุดรธานีมันเป็นแบบใด ผมคงบ่ต้องไปว่าให้เพิ่น แต่ในฐานะผมที่ขออาสา มาเป็นตัวเลือกหนึ่งให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรนี่ ผมเหตุการเมืองแบบใหม่เหตุการเมืองแบบพรรคประชาชน บ่โจมตีไผ บ่ใส่ร้ายป้ายสีไผ บ่คือ อีกผู้หนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง ขึ้นเวทีตอนไหนนี่ผมว่าสีเหมือนไหลกระป๋อง มักป้ายสีแต่บนอย่างครับผมขอนำเสนอนโยบายเพื่อเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีครับ นโยบายแรก เอาแบบด่วนๆเนาะแม่เอานโยบายเร่งด่วนเพราะนโยบายหลักนี่อยู่ใน8เสาหลักในแผ่นพับอยู่แล้ว แต่ในแผ่นพับอีแม่เบิงเด้ออีพ่อเบิงเด้ออีพี่เบิงเด้ออีน้องเบิงเด้อ ในรูปอาจสิรอก็ตัวจริงนิดนึงกับว่าเป็นหยังดอกเนาะ8เสาหลักเบิงนะครับประวัติก็อยู่ด้านหลังนโยบายแรกครับ ผมสิบริหารจัดการอบจ.อุดรธานีให้มีประสิทธิภาพและทันสมัย โดยเป็นอบจ.โปร่งใส ตรวจสอบได้ไทยอุดรมีส่วนร่วมคอร์รัปชันเป็น 0% ครับพี่น้องครับ โปร่งใสคืองบประมาณปีหนึ่ง 1,200 ล้านบาทดิเอาแฟ่ๆว่ากัน งบประจำงบเงินเดือนงบค่าจ้าง ค่าน้ำค่าไฟค่าครุภัณฑ์ประมาณ600 ล้านบาท เหลืออยู่600 ล้านบาทดิเอาไปเฮ็ดหยังแน่นายกอบจ.ต้องมาเปิดเผยให้พี่น้องเบิ่งผ่านไหนครับผ่านระบบออนไลน์ผ่านระบบดิจิตอลผ่านโทรศัพท์มือถือเฮานี่แหละครับกดเข้าไปปุ๊บโอ้อบจ.เป็นเฮ็ดหยังแน่ปีนี้30 ล้าน20 ล้าน10 ล้าน5 ล้าน ปล่อยป่าปีละจักล้านก็ให้มันรู้นั่นในตัว หากผมเป็นนายกอบจผมสิเบอร์อะไรให้เบิ้งครับแบให้เบิ้งมัด และที่สำคัญพี่น้องสามารถที่จะร้องเรียนแสดงความคิดเห็นและเสนอแนะเข้ามาในเพจของอบจได้นายกอบจต้องตอบเองนะครับ ต่อมาไทยอุดรมีส่วนร่วมผม โดยเฉพาะพี่น้องในชุมชนในหมู่บ้านในตำบลผมสิไปรับฟังครับ ไปรับฟังสภาชุมชนสภาประชาชนในหมู่บ้านในชุมชนว่าอยากเฮ็ดหยังแหน่ เสนอให้นายกอบจ มาเลยสิเฮ็ดให้งบประมาณเท่าใดถ้าเฮ็ดได้งบประมาณเพียงพอเฮ็ดทันทีมีส่วนร่วมร่วมกันครับพี่น้องครับ คอร์รัปชันเป็น 0% โครงการใดนโยบายใดที่มันจะเอื้อต่อกลุ่มทุน มันสิเอื้อต่อบ้านใหญ่บ้านน้อย เอื้อต่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งผมบ่เฮ็ดแน่นอนครับพี่น้องครับ แต่ถ้าเป็นนโยบายใดโครงการใดที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องส่วนรวม เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน โดยทั่วไปทั้งจังหวัดผมเฮ็ดทันทีครับพี่น้องครับ เช่นด่วนที่สอง ล่อพ่อสอต่อก้าวนาอยู่ใสกับใกล้หมอ พี่น้องในเขตเทศบาลนครอุดรธานี อาจสิเห็นเทศบาลนครเพิ่นรับโอนล่อพ่อสอต่อไปแล้ว2แห่ง แต่ปรากฏว่าจนฮอดมือนี้ อบจ.อุดรธานี ยังบ่ได้รับโอนล่อพ่อสอต่อซึ่งมีอยู่207แห่งนี่มาสังกัดอบจ.อุดรธานีแม้แต่โรงพยาบาลเดียวครับพี่น้องครับ เพราะหยังครับ เพิ่งเอาญัตติเข้าสภาประมาณเดือนสิงหานี่เอง ว่าสิรับโอน สงสัยเห็นเท่าเปิดนโยบายให้ไหนบุ เพิ่งจะเอาญัตติเข้าเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่ครับ ผมเห็นเราได้ครับพี่น้องครับ แต่หากผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.อุดรธานี สิ่งแรกที่ผมจะต้องเฮ็ด นั่นก็คือแก้ไขปัญหาเรื่องงบประมาณอันมีอยู่อย่างจำกัด ของล่อพ่อสอตอ แก้แบบไหนครับรับโอนมาอยู่อบจ.อุดรธานีเพื่ออบจ.จะได้สนับสนุนงบประมาณเข้าไปครับ หมอเพิ่นก็เก่งได้พยาบาลเพิ่นก็เก่งเจ้าที่สุขสาธารณสุขเพิ่นก็เก่งแต่มีข้อจำกัดด้านงบประมาณเท่านั้นหากคณิสรได้รับเลือกตั้งรับโอนมาครับเพื่ออย่างครับเพื่อเฮ็ดอาคารสถานที่ให้เทียบเท่าคลินิกในเมือง เพื่อเปิดแผนกตรวจโรคทั่วไป เปิดแผนกทันตกรรมแผนกแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยแผนกกายภาพ ต้องเฮ็ดครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้พี่น้องก็บ่ต้องเดินทางไกลมาโรงพยาบาลศูนย์มาโรงพยาบาลอำเภอ เสียเวลาเป็นมือได้แม่ มาหาหมอเทือหนึ่งมาแต่ตี 4พุ่นนะพี่น้องอยู่อำเภอไกลๆเพราะฉะนั้นหากผมได้รับเลือกตั้งผมรับโอนมาพี่น้องก็บ่ต้องเดินทางไกลบ่ต้องเสียเวลาบ่ต้องเสียค่าใช้จ่าย และที่สำคัญที่สุด มีสถานบริการด้านสุขภาพที่อยู่ใกล้บ้านครับพี่น้องเอาปะครับ หากผมได้รับเลือกตั้งเป็นนายกอบจผมจะรับโอนล่อพ่อสตที่สมัครใจมาสังกัดอบจ.อุดรธานีอย่างหน่อยนะครับอำเภอหนึ่ง2 แห่งทันทีครับพี่น้อง ต่อมาครับน้ำประปาใสสะอาดดื่มได้น้ำประปาใสดื่มได้ตลอดปี หลายคนก็เบ้าไปแล้ว อบต.ก็ดีเทศบาลก็ดีบ่ว่าสิเป็นนายกเทพพรนายกเทศมนตรีตำบลอาจสามารถก็มาอยู่ตรงนี้ นายกอบต.หน้าบัวอำเภอเพ็ญนายกสุรพลก็มาอยู่ตรงนี้มาบอกให้ฟังแล้วเฮ็ดได้อีหลีเฮ็ดได้จริงครับเอาน้ำขึ้นมาจากแหล่งน้ำดิบ ถังบักไงใส่ สารสมเท่าไหร่ ใส่ข้อลิ้นเท่าไหร่อีกสารถังหนึ่งสูบขึ้นไปครับก่อนปล่อยลงมามีเครื่องมือ วัด สารเจือปนสิ่งเจือปนในน้ำถ้ามันใสสะอาดและสามารถดื่มได้แล้วตามเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เฮาถึงปล่อยมาให้พี่น้องใส่เฮาได้รับหนังสือรับรองจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข บ่ว่าสิเป็นอาจสามารถบ่ว่าสิเป็นหน้าบัวหากผมเป็นนายกอบจ.เฮ็ดให้มันทั่วจังหวัดเลยครับพี่น้อง ต่อมาครับพี่น้องมาแต่ทางไกล ถนนปลอดหลุม ไฟสว่างและกล้องวงจรปิดทุกจุดเสี่ยง หากผมเป็นนายกอบจ.นะครับสัปดาห์แรกผมจะเชิญผอ.กองช่างเชิญเจ้าหน้าที่กองช่างที่ดูแลถนนอบจ.มาเว้ามาจ่าและรับขอร้องเรียนของพี่น้องชาวจังหวัดอุดรว่ามันมีถนนเส้นใดแน่ที่เป็นหลุมเป็นบ่อหลายๆนี่ พี่น้องเที่ยวทางลำบาก ในปีแรกผมจะดูแลถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อบ่ให้มีหลุมมีบ่อและพี่น้องสามารถเดินทางได้เดินทางดีทันทีครับพี่น้องครับเอาปะครับ ไฟสว่างและกล้องวงจรปิดทุกจุดเสี่ยงคือกัน หากไฟมันมอดไฟมันดับหรือบ่มีไฟความอันตรายต่อร่างกายชีวิตและทรัพย์สินมันก็เกิดขึ้น ความอันตรายเรื่องจราจรมันก็เกิดขึ้นหากผมเป็นนายกอบจ.ผมจุดไฟติดไฟสว่างทุกจุดเสี่ยงและกล้องวงจรปิดเพื่อดูแลเรื่องร่างกายชีวิตและทรัพย์สินพี่น้องทันทีคือกันครับเฮ็ดได้จริงครับ นโยบายด่วนอีกด่วนหนึ่ง รถขนส่งมวลชนครับ เรื่องขนส่งสาธารณะที่รักสิ่งแวดล้อมรักธรรมชาติ เป็นรถ EV เป็นรถไฟฟ้า สมัยผมเป็นเด็กน้อย มีรถเมล์ขาวนะแม่ หน้าคาโน่นสูง ล่องท่อกระสอบรถเมล์เหลืองหอดวิไลพละสู้มือนี่มันล่มหายตายจากไป หากผมเป็นนายกจอผมสนับสนุนให้เกิดครับ ให้เกิดระบบขนส่งมวลชนที่รักสิ่งแวดล้อมรักสิ่งแวดล้อมและรักธรรมชาติเป็นรถชั่นต่ำ นอกจากนั้นจะต้องมีรถขนส่งมวลชนนี่นะครับ จากใจกลางเมืองผ่านสนามบินผ่านสถานีขนส่งไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในอุดรน้ำครับ ให้ลูกหลานให้ได้เที่ยว ให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยว และต้องออกตรงเวลาถึงจุดหมายตรงเวลาถึงจุดถ่าตรงเวลา โดยใส่แอปพลิเคชันมาซอย เอาปะครับนี่สิครับพี่น้องครับ นโยบายด่วนสุดท้ายครับ ชุมชนปลอดภัย ไร้ยาเสพติด ชุมชนปลอดภัยซุมือนี่เฮาหวาดผวาก็คนติดยาครับแม่ เฮาหวาดผวาคนถอดเสื้อถือไฟแช็กมากกับย่านมาเผาเฮือนเฮา คนถอดเสื้อถือมีดถือผ้าย่างแดดๆกับย่านมาทำลายร่างกายเฮาลูกหลานเฮาหากผมเป็นนายกอบจครับ ผมจะสนับสนุนงบประมาณให้ตำรวจให้ ฝ่ายปกครอง ซื้อนะครับอุปกรณ์ในการตรวจสารเสพติด ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือในการตั้งด่านตรวจสารเสพติด ตรวจกลุ่มเสี่ยงทั้งจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ เอาปะครับจังสิครับ ไผป่วยก็แยกออกมาเอาไปรักษา เอาไปโรงพยาบาลธัญลักษณ์เอาไปโรงพยาบาลอำเภอเอาไปโรงพยาบาลจังหวัด แต่ถ้าบอกเพิ่นเตียงเต็มงบประมาณจำกัด ก็ต้องไปถามว่าอบจซอยอย่างใดแน่เพื่อจะได้ดูแลลูกหลานเฮาและที่สำคัญ ศูนย์ บำบัดของเอกชนครับ ศูนย์บำบัดของเอกชนไปคุยกับเอกชนครับมาร่วมมือกันครับ ว่าสิประสานความร่วมมือไหนเพื่อจะเปิดศูนย์บำบัดเอกชนอยู่ในจังหวัดอุดรของเฮาอบจซอยได้อย่างได จังซี่มันจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องชาวจังหวัดอุดรแน่นอนนั่นนะครับพี่น้องครับ และที่สำคัญผู้ค้าครับ ผู้ค้าคณิสรนี่แหละสิเป็นคนรับข้อมูลเป็นศูนย์กลางครับ อย่าว่าบ่เหตุบ่มีอำนาจมันเหตุได้ มันก็ปรับปรุงปรับแต่งได้เอาซื้อมาพี่น้องส่งซื้อมาเอาจดหมายหน่อยมาเอา SMS มาเอาไลน์มาส่งมาให้ผมผมก็สิไปเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดผมก็สิไปเรียนผู้การจังหวัดว่ามันมีผู้ค้าซื้อนี่ซื้อนี่เด้อท่านไปจัดการดำเนินการตามกฎหมายเพื่อให้ผู้ค้าหายไปจากอุดรธานีได้บ่ครับประมาณนี้ครับ ผมอยากถามเนี่ย ว่า มีคนมาเว้าอยู่ทุ่งศรีเมือง อันนี้เอาความจริงมาเว้าได้ไหม บ่ได้โจมตี มาเว้าอยู่ทุ่งศรีเมือง บอกว่าอย่าให้ได้ยินเด้อซื้อพ่อค้ายาเสพติดนี่มาแล้ว ผมถามเนี่ยว่าเป็นรัฐบาลมา1 ปี 6 เดือน ยาบ้าหน่อยลงหรือหลายขึ้นครับ นั่นแล้ว เห็นบ่ครับนี่คือความจริงที่พิสูจน์ได้ว่า มาเพื่อ หาเสียงหาคะแนน เป็นแค่อย่างก่อนพี่น้อง เทคนิคการหาเสียงว่าสั่นเพิ่นว่าน่ะ แต่พรรคประชาชนของเฮาบ่มีครับพรรคประชาชนของเฮาเฮ็ดการเมืองแบบตรงไปตรงมาบ่ได้เฮ็ดการเมืองแบบกลับไปกลับมาพี่น้องครับ เว้ามาฮอดตรงนี้ ผมลืมถามข่าวถามข้าวตัวละแม่ ตอบผมในเด้อ เป็นยังไงครับซุมือนี่ค่าไฟแพงขึ้นบ่ครับ ค่าน้ำ ค่าน้ำมันแพงขึ้นบ่ครับ ค่าแก๊สแพงขึ้นบ่ครับข้างล่าง ใส่ว่าสิลด เป็นที่น่าเสียดายครับในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ผ่านมา อดีตพรรคก้าวไกลมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยสมควรซื้อพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นบ่ครับพี่น้องครับ ถ้าแม่นขอเสียงปรบมือดังๆให้พิธาได้ยินเลยครับ ขอบคุณแทนคุณพิธาเนี่ยนะครับ แต่พิธาบ่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ เลยบ่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพราะว่า มีหมู่ผู้หนึ่งครับที่พี่น้องเลือกไปน้ำกันคิดว่าอยู่ฝากฟังประชาธิปไตยน้ำกัน ผิดสัจจะวาจาโดดหนีก่อน พิธาเลยบ่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ผมรู้ว่าพี่น้องหลายคนมีความคับแค้นใจพี่น้องหลายคนมีความเจ็บช้ำน้ำใจและพี่น้องหลายคนบอกผมว่า มันคือคนอกหัก ไผอกหักกับพิธานะครับ พิธาบ่ได้เป็นนายกเลยอกหัก แต่บ่เป็นหยังครับ เฮาสิเปลี่ยนความคับแค้นใจความเจ็บช้ำน้ำใจนั้นเปลี่ยนเป็นเข้าคู่หากาพรรคประชาชนทุกสนามเลือกตั้งได้ไหมครับพี่น้องครับ สนามเลือกตั้งแรกคือสนามเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานีเฮาต้องผ่านให้ได้นะครับเลือกเบอร์หยังครับพี่น้องครับ เบอร์หยังครับ เบอร์หนึ่งเฮาต้องเปลี่ยนขัวครับ เปลี่ยนขัวการเมืองเปลี่ยนกลุ่มการเมืองเขาเป็นแล้วมา12 ปี อีก4 ปีต่อไปเฮาอยากให้จังหวัดอุดรธานีเป็นแบบไหน ไอ้โครงการที่ว่ามานโยบายที่ว่ามา12 ปีคือบ่เฮ็ด ไปเฮ็ดหยังอยู่ พี่น้องที่รักและเคารพครับ เว้ามาถึงตรงนี้ คุณพิธากับมาฮอดแล้ว ผมสิขอรบกวนพี่น้องทุกคน เป็นหัวคะแนนธรรมชาติให้คณิสรเบอร์หนึ่งพรรคประชาชนได้บ่ครับ พี่น้องอยู่ตรงนี้ไปบอกต่ออีกคนละ100คน200คน150คน วันเลือกตั้งวันที่24พฤศจิกาไปกาเบอร์หนึ่งให้ล้นกระดานเลยนะครับพี่น้องครับ ผมคณิสรขุลีลัง หากพี่น้องให้โอกาสเป็นนายกอบจ.อุดรธานี ผมสินำอุดมการณ์นำแนวคิดนำวิธีการทำงานของพรรคประชาชนมาบริหารงานมาพัฒนาจังหวัดอุดรธานีเป็นจังหวัดแรกครับพี่น้องครับ และคนที่จะซอยคิดซอยทำหลายหลาย คุณชัยธวัฒน์คุณช่อหัวหน้าเท่งซอยผมคิดเพื่อชาวอุดรได้ทุกคน พี่น้องครับ ขอพลังหน่อยนะครับ เมื่อฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน คณิสรเบอร์หนึ่งพรรคประชาชนครับ ต่อจากนี้ไป
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ